สวัสดีครับ Hello everyone สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอธิพัฒน์พรหมรักษา ชื่อเล่นชื่อมะขาม I am in grade 5 section 5 เป็นผู้สมัครประธานสภานักเรียนเบอร์ 1 พวกเรามีชื่อพรรคว่าพรรคเพื่อรบพบเพื่อพัฒนา มีสมาชิกในพรรคทั้งหมด 26 คน ส่วนนโยบายฟังจากเลขาได้เลยครับ
Good morning สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัญญารัตน์ชิบุญมี ชื่อเล่นชื่อผักหอม I am in grade 5 section 5 ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาพรรค และนโยบายของพรรคเราได้แก่ 1. ปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้ดีขึ้น 2. ส่งเสริมกิจกรรมในโรงเรียนและด้านวิชาการ 3. ปรับเปลี่ยนถังขยะ และเพิ่มจุดทิ้งขยะมากยิ่งขึ้น 4. แจกบอร์ดเกมใส่ชั้นละ 3 กล่อง ขอบคุณค่ะ
Good morning สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนชัยแถวทุม ชื่อเล่นชื่อแจ็ค I am in grade 5 section 5 ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานครับ สโลแกนของพวกเรามีชื่อว่าแบตหมดต้องเดินหาปลั๊กแต่ถ้าอยากได้ปลั๊กที่ดี เข้าคูหากาเบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 ขอบคุณครับ